ไปโก พร้อมมากโอ้ ยแล้วยังวิ่งยังแว้นเอามา ว่าทำไมชุดก็เท่จังวะแล้วพี่เวทเหมือนเด็กวัดเลยว่ะ อาตมาตามหาสีกาเหรอ
กล่องเยอะพี่
ปิดอะไรดีอะจริง
เอาอะไรออก
ปูลิงดีกว่าปูลิงดีกว่าวันนี้มีเสกจับแล้ว
โทษ
ปิดปูลิงปิดปูลิง โอ้ยชิงธงเป็นไง พี่อะกูหมายถึงกูมีเสกจับแต่กูไม่ได้หมายถึงว่ากูอยากเล่นชิงธง
ไม่เป็นไรนี่จับขาได้อยู่ โอ้โห
อ่ะผมมาแล้วผมมาแล้ว
เข้าตีเลยครับ
โอ้อะไรวะเนี่ยตึงปีอะไอ้วะเซนไอ้วะไดโอ้ยน่ากลัวแฮะ
ได้อะ
บวก7ลองโบโอ้ พี่เวทสู้ๆพี่เวทเก็บตรงเลย
ขอไปละขอไปละ
ทำไมคุณไอซ์หนูเก็บ
เออพี่ไอ้เก็บเลยพี่ไอ้ถึกสุดในตี้พี่ไอ้เป็นคนแข็งแรงไง
ไอซ์เหลือ
พร้อมบอกพี่
ผมไม่พร้อมอ่ะ
เอามาผมเตรียมใส่เกราะแล้ว
ใช่
พร้อม
โอ้พี่ไอ้สู้ๆพี่ไอ้เก็บเลย
เสิร์ฟ เสิร์ฟของกลาง
ไม่ทันผมไม่ทัน
มันวอล์กมาแล้วเนี่ยนินจาเนี่ยทำไงกับมันปัก
ของ
ปัก
โอนเสร็จ
ไปแล้ว9 ล้านนินจาเสียชีวิตแล้ว
ไปพี่วิ่งวิ่งปืนยิงฟรีนะระวัง
ปักไง
เออ มาเลยพี่ เดี๋ยวเลย
ปักเป็นไง
มา
ตัวละเอ้ยโอ้โห
ผมจับแล้ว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 
โอ้โดนน้ำวนไอ้เหี้ยชิบหายแล้วโดนน้ำวน
ไม่ไปเว้ยไม่ไปเว้ยไม่ไปเว้ย ทำไมตัวผมมันไม่วิ่งไปเองวะ
โอ้โดนปืนอ่ะโอ้ปืนจะฆ่าผม โทษทีน้องพี่ เดินทางสะดวกเถอะ
ผมเข้าไปไม่ได้นั่นอ่ะ
โอ้ยตายโดนน้ำวน
เฮ้ยโอ้โหไปเลยเหรอมันไปได้ไงวะพี่ย้ายมีเสือเหรอ อู้อย่างเจ๋งก็ใครเขายิงอะไรมาจากไหนนะเอา
ใช่ ไม่โดนยิงผมอ่ะเอาใส่ก่อนแล้วเอาไปเลย
เดี๋ยวว่ะ เฮ้ยน้ำวนมาว่ะสไนก็มีปัก อะไรของเองเนี่ย น้ำวนเหรอน้ำวนเหรอยังไง
อุ้ยเจอนินจากายว่ะ
น้ำวนนะพี่น้ำวนนะระวัง
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
เฮ้ย
น้ำวนต้องออกซ้ายน้ำวนต้องออกซ้าย
ผมจัดการมันไปแล้วเฮ้ยโอ้โหไปทางซ้าย
โอ้เต็มจานเลยกินนินจากายอ่ะ
ขามันขามัน
ปัก
ผมไม่ได้
น้ำวนเห
ปัก
เล่นตัวผมนี่
รอ
แล้วมันออกทางไหนอ่ะ
นี่ข้างหน้า
ไอ้เหี้ยโดนอีกแล้วโดนน้ำวนอีกแล้ว
ปักเป็นไง เออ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  ทำไมผมอยู่บ้านมันน่ะเออ
ไม่รู้อะ
เฮียเพื่อนเขาเกิดที่บ้านกูนู่นคุยเกิดบ้านใครเนี่ยเฮียแม่งบ้าปะเนี่ยพี่ผมไปอยู่บ้านมันได้ไงวะผมงงว่ะ
เอา
ผมงงว่ะ ผมงงว่ะ อะไรวะ
แต่ก็ แม่งเอาน้ำวนดักบ่อน้ำเลยวะ
โอ้ โหผมกำลังวิ่งไป
เงี้ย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 วิ่งทะลุน้ำวนครับ ตอนนี้ผมไม่เห็นตัวผม เพราะผมน้ำวนเนาะ
โอ้ยโอ้โหชนะว่ะ
ครับ ครับเกิดแล้ว
กูยังตึง ย่างตึงนะ ไป5 รอบอีก4 ขึ้นเลยว่ะ
จบง่ายจัง
เฮ้ยผมมีจดหมายซาไลท์มาว่ะพี่ผมมีจดหมายตาไลท์มาว่ะ นี่เป็นไงนักผจญภัยที่รักขอขอบคุณที่ท่านสนับสนุนเอาเองมาโดยตลอด ทางเราอยากเชิญชวนเขาการทดลองใช้บูการตาไล่เทวิตนี่ เพียงท่านจะได้รับประสบการณ์แบบไม่คาดถึงจากที่แย่นิดหน่อยกลายเป็นแย่ชิบหายไม่ใช่สัตว์คือประสบการณ์ที่ดีเหี้ยแม่งแบนกูอีก โอ้ย มาดิตีเดิมมาเนี่ย
<coughs>
โอ้ย
แซ่ แซ่แซ่
มีสาวแซ่มาด้วยโอ้โหเทคอน ยากแล้วเลือด3 ล้าน สาวแซ่เลือด11 ล้าน ซุปโนเป็นไงโหดไหม
โอเค เซิร์ฟใหม่เซิร์ฟใหม่
อ้าวเซิร์ฟเวอร์เดียวกันนี่ซุปโนอ่ะ
เรียบร้อยดิ
ซุปโนมีด
ออส ออสตาร์
ไอ้หลบไปเองไม่รู้จักลุงเอเหรอหัวกิวไวไลท์อ่ะ
Let's go
ซุปโนมันจะวิ่งมาเก็บป่ะพี่วะ
ไม่ออกมา
อะไรสไน อะไรซุปโน ไม่ต้องเล่นเฮ้ยลุกขึ้นมาทำไมลุกเลยอย่าซ้ำมือ
เราเจอตันแล้วล่ะ
ปัก ปัก ผมจะทำไงให้วงมันหายไปอู้
ไม่กลัวไม่กลัว เดี๋ยวรอ
ไม่ตันเลยเหรอ
เอาเรียบร้อยออกมาเสียชีวิตเอ้าผมปลามันไม่ตายทำไมอ่ะ มันมีนั่นอ่ะแบบว่าอมตะ
มัน อืม
เอ็งแอบเหรอแอบเหรอแอบเหรอ ไม่สนเว้ยไม่สนเว้ยไปเดี๋ยว โอ้ย แอดนี่แม่งโคตร OP เลย ต้องให้เขาจริงๆอ่ะเมตาเขาอ่ะ
ซุปโนมี AB ไหมพี่
ไม่สน
ช้าเกินไป
มีดิเอาแล้วผมตีมันไม่ได้
มีใช้ไปแล้วนะ
ตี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 
พอดีว่า
ตี
เอฟเฟกต์เห็นมันไม่ขึ้น
ตี
อ๋อเดินไม่ได้อ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวเดินเดินเพลินเกินลืมเก็บธงอะ
เอออ้าว เออ มาดิน้องพี่เพลงดาบแห่งแสงปุ๊กปุ๊ก
เดินไม่ได้
ใช่
ปุ๊ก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 มาดิน้องมาดิมาดิมาดิ มาดิน้องลุกขึ้นมามาดิฟันมาดิ มึงกินไว้มีดหมุน เร็วๆน้อง จะรีบไปเล่นฮอน
ดิน อดินไม่
มันติดอะไร
มาดิมาดิมาดิน้องปลาปลาปลาแล้วหมุนปลาปลาปลามาดิมาดิมาปลาอะไรกระโดดใส่
ของปาดอ่ะ
นี่ ROX หรือหนังจีนเนี่ย
เอาอีกดิพี่วิชาหมักเมาเพลงมวยตักตักแตง
เก็บไปได้มันไม่ออกมาแล้ว
ไม่สน
พี่วิ่งมาก่อนผมเลย
ผมเก็บผมก็วิ่งไม่ทันนะดิ
วิ่งก็ช้า
พี่หลอกให้ผมเก็บผมรู้ หมักเมาหมักตักแตง
อ้าว ลืมไปตายนะ
หมักเมา หมักเมา ว้าว หมาวิชาหมักเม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 าไม่ให้พี่เวทหรอกนี่
เข้ามา
หมักเมาหมักเมาหมักเมา
นี่
ว้าว ไงไหมล่ะ จะอุ้ยพี่เวทเอาไปตัวนึงพลาด
พี่ข้าวตายนี่เหรอ
เฮ้ย ผมไม่ได้ตายพี่เวทเขาขโมยผมไปตัวนึง
มันติด
มันเข้าไปบ่อแล้วพี่
ยังไงทำไมแล้วเนี่ย
อ่ะสรุปมันเข้าหรือไม่เข้าเนี่ยพี่บอกเข้าบอสอย่างเงี้ย
เขาบอกครับ
อ่ะแล้วมันเข้าหรือเปล่าหรือมันยังไม่เข้าหรอพี่ไม่พูดให้ชัดเจน
มันเข้าบอมันบอกเข้าบอเข้าบอ
เออเข้าบออย่างเงี้ยจะรู้ป่าวว่าเข้าหรือไม่เข้าเนี่ย
เอาไปข้าวโดนทับเหรอ
นะจริงเหรอมันมีคนทับพี่ข้าวได้ด้วยเหรอวะ
ใช่ ฟังป้อมไปอ่ะ
อุ้ยทรัพยากรแล้ววะ
โอ้ ยอันนี้นานเลย
<coughs> กินเวลาไปกว่าครึ่งวันโอ้
โอ้ ย
มันมอง
โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหเทคอน
จะยืนยังไงไหว
แอดเทคอน โอ้โหนักธนูเทคอน
ใครจะยืนไหว
โอ้ไม่ทันแล้วมันไปดัก
อีกตัวหนึ่งอ่ะ
ไปตรงกลางเลยนะพี่ไปที่เราเองนะ
เขามีสองนี่เราชนะดิ
อืม
วีมาแล้วว่าสาม
สามนู่นนะพระ
ตัวอะไรอ่ะพาโหดป่ะ
พระพระพระ
แอดอะไรวะ แอดเทคคอนอะ
พี่เวทเขาจัดการได้
อืม
ก็เพิ่งเคยเห็น
พี่เวทเขาเคยเป็นโนหนึ่งแห่งเทคคอนมาก่อนพี่ไปเก็บเลยผมไปนู่นอ่ะ
พี่
ถ้าถึงช่วงพอดีไปต่างจังหวัด แล้วผมต้องเก็บอะไรวะ
ไปยืนอยู่ในวง
ไม่ต้องอยู่ในวง
อ๋ออ๋อลืม
พี่มาอยู่ในวงผมทำไมออกไป เออ พี่เบอร์ติ้งหยอดผม
ไม่รู้ว่า
ทำไมผมปาสไนไม่ติดคีวะ
ผมยิงสดเข้าหัว
เกิดอะไรขึ้นหรือว่าเลเวลมันเยอะกว่าเรามาก
อันที่คีมันเยอะหรือเปล่า
เออผมปามันไม่ติดคีวะ
เอ้ยพี่มันมาหาผมพี่ตรงกลางช่วยหน่อยอ้าวจับแล้วพามัน
อันนั้นมันพาดิผมฆ่ามันไม่ได้พา
นี่สไนด์สไนด์สไนด์ก็มี
ไหนอะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยนี่สไนด์ ขี่ม้าอยู่ขี่ม้าอยู่
พี่แอบไปวงมานะ
ปาแอดให้ปัก
พี่มันมีพาด้วยพี่พามันพี่พามัน
ผมปาแอดตายไปแล้ว ผมปาสไนตายไปแล้วเออ
พามัน
พาอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวพี่แอบไปวงมาก่อน
นี่อยู่ในวงกับผมเนี่ย
อ๋อ
อยู่ในวงกับผมเนี่ย
ให้ผมฆ่ามันปะ
ไม่ต้องผมติด skill อะ
มาดิมาดิมาดิผมกลัวแล้วเฮ้ยผมกลัวแล้วผมกลัวแล้วแอดมาเดี๋ยวผมมา
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เชื่อ
เก็บของอ่ะเก็บโบลิ่งอ่ะ
เออเออเออ เออ
จับแล้ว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 
อ้าวเฮีย
อะไร
เปลี่ยน
แม็กนัทมันนี่ไม่ใช่แม็กนัทเรา
เปลี่ยนได้ไหม
จับไป
เปลี่ยนได้ไหมจากเออเป็นอีได้ปะ
พอ
เอ้ยโอ้โหเอ้ยเดี๋ยวผมไปฆ่ามันก่อน
เอามันด้วย
อะไรแอดเอ็งวิ่งไปไหนเนี่ยอู้วิ่งไม่ดูตาม้าตาเรือ
มัน ถ้าเราไม่ออกแปลว่ามันก็ยังอยู่ในวงได้อยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่พี่อยู่
ใช่ใช่ใช่
พี่ส
ในนั้นแหละ
ใช่ใช่
ไนมาพี่สไนมาพี่สไนมาสไนมา
ผมจัดการมันเอง
พามันพามัน
เออตายไปแล้ว
ไปพามันรอชุบพี่
นี่แอดมาแล้ว
มันรอเล่นตรงนี้แหละ
แอดมาเหรอ ดมาเหรอ ทนายมันลุกเหรอ
พี่มารอเล่นสไนหน่อยสไนสไนสไน
ได้ผม
อันนี้มัน
แข็งอยู่แข็ง
กำลังไป
ยึดเมืองไม่ใช่เหรอ
อยู่แข็งอยู่ ผมใส่ลงไว้แล้ว
ใช่เหรอ
จัดการมาละ
ตามได้
ผมตามไปเก็บแอดก่อนแอดกำลังวิ่งไปฝั่งนู้น
มันจะยึดเมือง
ตามไปชุบอ่ะมันชุบแล้วพี่เอาไม่ชุบแล้วโอเค
ผมไปฆ่าแอดให้พี่เวทก่อน เรียบร้อยเรียบร้อย ทนายอยู่ไหน
นี่ที่บ้านมัน
มันอยู่บ่อพี่โน่นโน่นด้านล่างด้านล่างบ่อล่างบ่อล่าง
โอ้ย ทนายมันยังไม่วิ่งมา
พี่ไปเล่นกันเลยผม
กด
โอ้ยโอ้โหชนะเลยว่ะ
ยืนกับไอ้พัดนี่แหละ
อืม
เหี้ยพวกเราแม่งอย่างตึงแก๊งเด็กมหัศจรรย์
ชนะคลาสสี่เหรอ
ไม่เคยแพ้เลยพี่ผมอะ
ใช่ ใช่แล้ว
ความพ่ายแพ้มันสะกดยังไงไอ้คำว่าแพ้ไอ้คำว่าแพ้นี่มันสะกดยังไงผมอยากรู้
ตึงนี่คืออะไรที่มันกินเยอะเนี่ยตึง
สระแอร์พอแพ้อะรู้จักหรือเปล่า
กูชัดเลยเฮียวันนี้แหละได้เรียนรู้จัก พักเดียวเฮียเจอต่านตบลงมาร้องเยี่ยงหมา เจอแล้วมั้งเนี่ยกูว่าปากดีๆอย่างกูเนี่ย
คลาสสี่
ยิงทรัพยากรโอ้โห
โอ้ มันต้องไปยืนอ่ะ
ยิงทรัพยากร
แบบเดิมแล้วเหรอ
<coughs> นินจาสายลับเทคคอนอีกแล้วอ่ะโอ้โหรอบนี้ตึงจริงนะ
รอบนี้ตึง รอบนี้เอาเรื่องเลยพี่
รอบนี้เขาของจริงนะ อายา อีกตัวหนึ่งตัวอะไรอ่ะ
ไซเลนไซเลน
โอเคโอเค โอเคแดนนินจา
โอ้ เดี๋ยวผมไปฆ่าอาเคก่อนแล้วกัน ขอชนะได้ไหม
สี่ครับ
ต้องฆ่านินจาดิ
แล้ว มีคนกำลังวิ่งไปหาผมตรงกลาง
นินจามีเมอร์ฟี่ดิ
เหมือนมันต้องมีคนยืนเฝ้าตัวหนึ่งอ่ะพี่เอฟ
ไอ้ยนี่ใจตรงกลางพี่นี่ใจตรงกลาง
โอ้มันอยู่ในน้ำวนจัด
ช่วยแน่ช่วยแน่ ตามมัน
ตายไปแล้ว
โอเคเฝ้าหลัง
สวยพี่
นินจา
อีกตัวหนึ่งแดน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 
ผมตามหาเคดิอาเคอยู่ไหน
โอเคอยู่บ้านมัน
เคไม่รู้แต่ผมโดนแดนอยู่เออแดนแม่งทำผมไม่ขยับเลยมาดิ
พี่เล่นกับแดนไปก่อนผมต้องตามหานินจาก่อนนินจาวิ่งไปไหนแล้ววะ
มาดิมาดิคะแนนมึงไม่ได้กูก็ไม่ได้เหมือนกันนะมาดิ
นินจาวิ่งมาแล้วระวัง
มาดิ
ผมไปตามหานินจาสายลับให้
มาดิ มาดิแดนเจ็ดภาษาเสกมาดิ
นู่นนู่นนู่นนินจาสายลับวิ่งไปนู่นละ
มาดิมาดิ
พี่จะไล่สายฟ้าทำไม
สาม
พี่มันไล่สายฟ้าลงไปนู่นแล้ว
อืม
ไม่เป็นไรหาผมแล้วพี่นี่ไอเคไอเคบนไอเคบน
ผมต้องไปฆ่านินจาสายลับให้พี่เวทก่อน
สามตัวเลยสามตัวเลย สามตัวเลยพี่โอ้ผมตายโอ้
เขาจะขอชนะขอชนะได้ไงผู้ชนะมีเพียงหนึ่งพี่เวทยืนอยู่ตรงนั้นก่อน
ไม่ไหว เออผมโดนทุบพี่ผมโดนทุบ
ผมล้างไปอย่าตายนะโอเคใช่ไหม
เออใช่โอเคโอเคโอเคโอ้ผมโดนแดนจับ
ผมล้างไปผมล้างไปผมล้างไปผมล็อกมาแล้วล็อกตะไคร้เฮ้ยอย่าตายอ้า
ตายแล้วไม่ไหวอะโดนจับตี
อ้าวทำไมมันได้แต้มอ่ะ
เฮ้ยนินจาสายลับมันวนอยู่นู่นมันวน
วิ่งยึดไงมันไม่มีคนยืนอ่ะ
ปล่อยมันยึดตรงกลางไปเดี๋ยวผมไปยึดซ้ายมัน
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องตรงกลางอย่าให้มันขึ้นถ้าตรงกลางขึ้นเราแพ้
อ๋อเหรอพี่แป๊บนึง
ใช่
มันมีแดนแล้วเด
อ่ะแพ้แล้วด้วย มันสองวงแล้ว
เวน
ผมยืนไม่ไหวอะ
ไอ้เหี้ยโอเคมันมาปาผม เวละเราต้องไปเอาชนะ
เนี่ยข้างล่างอะฟรีนะพี่ ผมไปเอาด้านล่างโอ้ไม่ได้แล้วโดนนินจา
เฮ้ยหูไฟ
ชิงตรงกลางแล้วป่ะอย่างเงี้ย
ไม่น่าทันละโอ้โหไม่มีจาป่าแรง
โอ้โอ้โอ้ map เฮี้ยนี่เขาเป็นเฮี้ยเลยเนี่ยนะจอขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย map เฮี้ยนี่แม่เขาตายมั้ง
เออมันเอาปืนไปทอดแรง
อ่าพี่เวทพี่ต้องไปเล่นตรงกลางอ่ะเดี๋ยวผมยึดด้านล่างให้
ใจเย็น เล่นไม่ได้ผมยืนไม่ไหวแล้วคนเนี่ย
เวทยึดไปเลยข้างล่างเราผมไป
โอ้เนี่ย โอ้โหมันป่าไฟ
เราสีอะไรเนี่ยสีน้ำเงินเหรอ
ใช่เอ้ยเราสีแดง
อีกวงหนึ่ง
เรามีโอกาสชนะอยู่
อ้าวแล้วสีแดงเหรอ อ้าวแล้วผมมายืนทำไมวะตรงนี้สีแดง
ต้องฆ่ามัน ผมจะฆ่านินจาให้ นินจากำลังออกมา
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันแดนมันยืนโง่ๆอยู่ด้านในพี่
นินจาอยู่นี่ผมฆ่านินจาไปแล้ว
โอ้ยเอาข้างบน
ไม่รู้อะผมไปเอาในบ้านไว้กัน
โอเคอยู่ไหนวะ
แพ้ละ
เฮ้ยผมไม่อยากแพ้ว่ะ โอ้ ไม่เป็นไรแพ้แมตช์นึง ปลาแพ้เหรอ ปลาแม่งอยู่เนี้ย เสียใจเหรอพี่ กดเลย
เราต้องแบนไอ้ยึดอันเนี้ย
แก้มือ เออต้องแบนยึดป่ะวะ แต่ถ้าเก็บปูลิ่งมันจะยากกว่าดิ เพราะว่าแม่งไม่ตายเลยทีนี้ เศร้าว่ะ ผมโดนนินจาสายลับ ผมเสียใจว่ะพี่ พี่นิวสวัสดีครับ
แบนไหนแบนอะไรอ่ะ
อ่า
บูลลี่เหมือนเดิมเหรอ
ทรัพยากรปะวันศุกร์ว่าพี่นิววันศุกร์ดีกว่า
อืมวันใช่พี่
วันศุกร์ดีกว่าผมว่าโอ้โหนี่ไงปูลิ่งเลย
โอ้โห
วันเสาร์อาทิตย์หนูไม่ว่างนะ
สองแบน
วันศุกร์เลยงั้นน่ะพี่นิวว่างวันไหน
ไปไหน เสาร์อาทิตย์ไม่ว่างไปไหนอ่ะ
โอ้โห
หนูขายของไงหนูจะไม่มีเวลามาเล่นยาว
เลือดแม่งเป็นร้อยล้านโอ้โห
เฮ้ยไม่เป็นไร รวยรวยเป็นร้อยล้านขายของ
โอ้โห
โอ้โห
เสาร์อาทิตย์ได้ไง
ในโคตรโหดเลยพี่
อะไรวะเนี่ย โอ้โหนี่มันตีตานไอ้บ้า บอกแล้วจะปากดีเป็นไง กูนี่แหละชิบหาย
เกม พี่หมายบอกว่าเกมต้องมาก่อนดิ
เออเกมต้องมาก่อน
ๆวางแล้ว
ช้าง
เอาลองแล้วไม่ใช่เหรอ
ล้างแต่ตัวเตาแต่ว่าฉาบไปแล้วไม่ใช่ตอนเช้า
แบบนี้แพ้แน่ๆพี่เวท
อืม
ผมต้องไปฆ่าไอ้นี่
ตัวในโคตร
อันนี้พี่แพรอยากให้พวกเราทำเป็นเพื่อนน้อง
ซุปโน แพ้ไม่สนนะผมไล่ฆ่าซุปโนแล้ว
แต่ผมจับไอ้ ไหนให้
เฮ้ยผมปาไนท์เข้าอยู่นะ ซุปโนวิ่งมาจากบ้านแล้วนุ่นอ่ะ
พี่เวมปะ
โอ้โห
เหรอ
โดนเลยวะเนี่ย
โอ้โหโดนยกโดนยกโดนยก เหี้ยผมโดนอะไรวะสะท้อนเหรอแรงจัง
เออ
อืมเหนื่อยไหม
มันเอิร์ธไดใส่พื้นผมตายเลย
ทำไมตอนนี้ยังมีคนรับตีอยู่ปะ
ถ้าผมมองเอฟเฟกต์ไม่เห็นอะ ตัวไหนมันเอาเก็บไปวะพระมันเก็บไป9 ชิ้นเลยพี่
ซุปโนวิ่งมามันกำลังจะตอมกัดเออ
พี่เอาพาก่อนได้ไหมพามันเก็บฟรีอ่ะ เฮ้ยเจ้าผมโดนอะไรตายโอ้โห
ใช่
ระหว่างแค่เรียนหนูมาใหม่
เออมันเผาดิ โห
โคตรเลย
มันไหนเผาพี่เลือดเรายังเด็กอยู่
โคตรแรง
พี่ผมจะทำไงเขาเนี่ย ที่มันจะวิ่งมาเผาผม
อุ้ย ผมโดนเลยเหรอ
พระอยู่ไหนวะ
เนี่ยอยู่ตรงกลางพี่
เนี่ยตรงกลางเลย
เอาไหม
อ๋อ
ผมฆ่าได้นะพระ
เออเหมื
โอ้ยเลือดมันเด้ง
อนตายอยู่นะ
ผมฆ่าได้นะถ้าไม่ให้ไนท์มันไม่ยุ่งกับผมอะพี่ ผมไม่อยู่ไอ้เสาปักปักปักโคตรแรง
ผมทำให้ได้ อ๋อผมลดก่อนลดแรงตัดไปเนาะ
สวย อีกลูมนึงผมขออีกลูมนึงตัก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 ทุบโนมาผมมา
โอ้โห
อะไรของเองเนี่ยทุบโนกลับไป
โอ้ย
ผมส่งทุบโนกลับบ้านไปแล้ว
จะชนะแล้วไปเก็บได้2 ชิ้นว่ะ
มันจะเผาผมไม่ดีอ้วนเนี่ย พี่เอาไอ้อ้วนออกจากชีวิตผมดิน่ะ
เกม ในเกมมันมีคนอ้วนด้วยเหรอ
หมีนี่มันเดินอยู่น่ะ ทุบโนแม่งวิ่งมาอีกแล้ว
โอ้โหเผาแรงเกิน
เอ็งจะวอล์กมาทำไมเอ็งกลับไปบ้านก่อนเหี้ยวุ่นวายอยู่แล้วมึงยังมาสร้างความวุ่นวายเพิ่มอีกทุบโนเนี่ย มึงลุกมาอีกแล้วอ่ะ บอกให้กลับบ้านไปไอเด็กนี่โอ้ยนี่ไงไฟมันเผาโดนหัวเข่าผมเมื่อกี้เนี่ยเหี้ยเกาแตกเลย
แรง
ไปครับ
เดี๋ยวผมส่งทุบโนกลับบ้านก่อนมึงหลายเถื่อแล้วมึงหลายเถื่อแล้ว ไงสัตว์ไม่เน้นชนะหรอกให้เน้นสะใจ <laughs> ยังไงค่าเยอะกว่าไอ้สัตว์ศักดิ์ศรีอะศักดิ์ศรีเองรู้จักป่ะ เฮียถ้า KVM นี่ชนะไปแล้วนะเนี่ย
ไม่ลูกแตกมันก่อนเหมือนโดนแดด
เฮียแม่งวิ่งมาไฟเผาหัวเข่าผมมาดิ เฮียข้อเสื่อมเลยเมื่อกี้เนี่ย
ตอบ อ่ะรอบไปพี่ตอบไหม
ต่อดิพี่ รอบนึงไงแถม เนี่ยติดลมแล้วทีเนี้ย
อีกรู
ลงแม่งกันเช้าไปเลย
ไม่เป็นไรเกมสุดท้ายแล้ว เกมสุดท้ายแล้วหมดเวลาแล้ว
เลือดไปไหนอะ หมดเวลาในเกมหรือหมดเวลาชีวิต
หมดเวลาในเกม
สามทุ่มเลย
เออใช่มัน3 ทุ่มแล้ว
เดี๋ยวรีบเปลี่ยนของรีบไปคอนเลยนะ โอ้โหชิงธง
โอ้โหจริงต่อ
แต่ละมือแต่ละเดย์มีแต่แนวให้ติง
ได้ยก โอ้โห
อื้อหือ
เห็นใส่หมวกแล้วโอ้โหเลยอะ
โอ้ยแค่คนนี้เขาหนวดยาวครับเขาเป็นญาติกับอะไรเนี่ยมดไอ้กับเขาหูหนวดเขายาวจัด
โอ้ เขาเล่นของเดียวกันเลยวะ
ไปเลย ไปเลย
พาโหดปะเนี่ยดูพาดิ
ไม่รู้อะพี่
โอ้โหอย่างตึง พี่ต้องไปเอาธงก่อนมันน่ะ
ผมไม่ทันเลยพี่ต้องไปอ่ะ
ผมเก็บธงไม่ได้
ผมวิ่งช้า ผมวิ่งช้า ผมไม่มีสไลด์อ่ะ
ผมเก็บธงแล้วใครจะฆ่านินจาพี่เนี่ยนินจาอยู่เนี่ย1 2ไป
น้ำวนพี่น้ำวน
นุ่นนินจาอยู่ข้างหลังผมปาให้อีกทีปักไป ผม
ใคร
เอ้
กลับไป
เอาธงไป
ยโอ้
อีกตัวนึงอ่ะ
อ่ะเอาไว้เอาไว้เอาไว้ผมกำลังเก็บธงผมกำลังเก็บธง
โห พัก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  พักเก็บแล้ว
พี่พาเก็บพาเก็บ
ไอ้เคียนินจามันวิ่งตามผม
พี่เอาพาก่อนพี่เอาพาก่อนพี่เอาพาก่อน
จบแล้วพี่ไม่ทัน
เคียผมกำลังวิ่งไป
ไม่ทันไม่เป็นไร ตาเดียวเอง
เอาพาก่อนพาก่อน
พี่ว่านินจามันจะฟันผมไหมถ้าผมตีพาเนี่ย จับไว้เนี่ย
เอามา
รอ skill รอ skill มันหมดรอ skill มันหมดเดี๋ยวผมดักรอข้างหน้ารอ skill มันหมด
เอ้ยโดนผีโดนผีไปหนึ่งไปหนึ่งโดนผีพี่
ผมฆ่าพระให้โอ้โหแล้วเลือดมันเด้ง
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเดินเด้งหนึ่งสองสามโอ้ผีผมจะตายวะ
ขออีกทีขออีกทีขออีกที เฮ้ยนินจาโอ้
ต้องให้นินจา
จับเลย
โห
ต้องให้นินจามันเก็บอย่าให้พระมันเก็บธงอ่ะเมื่อกี้ไม่น่าฆ่านินจาไป
จับ มันเข้าฟรีอะพี่
ของอยู่ที่ใครอ่ะ
อยู่กับพระพี่
อยู่ที่พระผู้หญิงอ่ะ
เขาบอกขอบคุณที่อุดหนุนการ์ดอะไรวะ
จะถึงแล้ว
การ์ดอะไรวะพี่
เอ้ยมันบกแล้ว
เจ้าเก็บศพละโอ้เราโดนน้ำวนอยู่ในบ่อเราด้วยแม่งติดตอนออกไปเนี่ย
โอ้ การ์ดอะไรวะพี่เขาพูดถึงการ์ดอะไรวะ
ผมเลยติด
ส่งยังเนี่ยส่งไปแล้วเหรอ
ส่งไปแล้ว
ต้องทำไงเนี่ย
นินจาได้ธงใหม่แล้วเดี๋ยวอย่าฆ่านินจาอย่าฆ่านินจา
ตอนนี้นินจาเก็บพี่ตอนนี้นินจาเก็บ
ต้องทำไง
ฆ่านินจาอีกตัวนึงก่อนแล้วค่อยฆ่านินจา
นี่เนี่ยตอนนี้มันอยู่ใกล้ใกล้พาพี่
ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างผม
พี่ข้ามก็ได้นะ วัดดิ
อย่าฆ่านินจาอีกตัวนึงโอเค
เอ้ยผีไปนึงพี่ไปนึงผี
ให้ผมฆ่าไหมอีกตัวหนึ่งนินจา
ไปนึงไปนึงไปนึงมันปล่อยผีมาเดี๋ยวผมหนีผีก่อน
ให้ฆ่าไหมนินจาที่เก็บอยู่เนี่ย
ถ้า
เอาอะไรอะไรพี่อะไรรอให้ไม้เด้งก่อนก็ได้
เอาชิบหายผมปามันทีเดียว
เอ้ากำละ
พาเก็บเห็นไหมว่าแล้ว
ที่ผมปามันตายเลยดิ
ไม่ทัน
นินจาอีกตัวหนึ่งมา
ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยตัวนี้เป็นผี
จะฆ่ายังไงเนี่ยเฮียช่วยมึงเอาช่วยผู้เล่นเอาคาร์ดเดียวกันหน่อยดิไอ้เฮีย แต่กูไม่ได้ติดอะไรหรอกไอ้แต่กูติดตรงพ้าแม่งฆ่าไม่ตายเนี่ย โอ้เฮียหน้าจอแม่งตายมั้งไอ้สัตว์หน้าจอขุบลงไปขนาดเนี้ย ไอ้เฮียเดินเข้าทีนึงแม่งหุบทีนึงอะดูดิแม่มึงตายเหรอไอ้สัตว์
เออ
ไอ้เฮีย
เออตาย เดือดจังวะเดือดจังวะ
ไอ้เฮียพอเดินน่ะเดี๋ยวผมเข้าวงนี้นะไอ้เฮียหน้าจอหุบเลยอะ
ปล่อยมันไปก่อนพี่เราหนีจากอันนี้ก่อนแม่งมันทิ้งน้ำวนไว้อะตรงบ่อเรา
เฮีย ไม่สนละไอ้สัตว์เน้นฆ่าคนแล้วผมอะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันทิ้งน้ำวนอะ เดี๋ยวพี่เอาใหม่เดี๋ยวผมลองวิ่งใกล้ๆมันเมื่อกี้คิดว่าขอนไม้มันจะเด้งเลยผม ยืนรอขอนไม้มัน
นินจาวอล์กมา
เอ้ยพี่ใจเย็น
ให้ผมตัดขอนไม้ออก
เออแม่งอยู่ใกล้กันอีกแล้ว
ไม่มันรอเก็บธงไงพอมันตายเสร็จธงมันอันนู้นเลยไง
เอ้ยผีผีผีไปนึงไปนึงโดนผีโดนผี
เวรแล้วพี่ไอ้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ว่า ตอนนี้มันอยู่ไหนวะตัวมันอะไปนึงผมหาตัวมันก่อนเอ้ยไปนึงไปนึงผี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 
อยู่ตรงกลางเสือผมจะกระโดดใส่มันนะดิเอ้ยเฮียนั่นไง
ไปนึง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 
เนี่ยพาได้
เสือผมมันกระโดดไปทับมันนะดิ
แล้ว
ได้แล้วโอเคปล่อยมันเถอะพี่
กดยังไอ้จุก
แต่ผมแข่งรถรอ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 ครับ
ฆ่ามันได้ป่ะหมันไส้ไม่มีอะไร หมันไส้เลย โอ้เฮียพี่เวทผมจะเล่นยังไงพี่เวทนี่พอเดินเข้าไอสัตว์นี่หน้าจอเขาเป็นเงี้ย
เออใช่หน้าจอเหมือนกันนะ
ไอเฮียแล้วกูจะเล่นยังไงกูถามจริง แม่ก็ตายมั้งไอสัตว์
มัน โดนผีไปนึง
เดือดจัด
ยายกูเห็นมึงใน KVM นะ
ทำไม
กูจะฆ่าแม่งเนี่ยไอ้เหี้ยคุยเหอะเดินออกไปหน้าจอหดอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยกูจะเล่นยังไงอันเนี้ยอยู่อย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยมึงจะให้กูดูท้องฟ้าเหรอไอ้สัตว์เพดานเหรอหรือยังไง เหี้ยมารีแม่งตายเหรอ
ตอนไหนมันเก็บอ่ะทำไมไม่เห็นธงขึ้นพาเลย
พาเก็บพาเก็บ
ทำไมสตรีมเมอร์ช่องนี้โวยวายจัง
ไม่สนไอ้สัตว์ไม่สน
เราได้ฉายาโวยวายเกมมิ่งไงข้าว